สวัสดีครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ วันนี้มีเจ้า Mazda นะครับ mazda fighter ปี สองห้า สี่เจ็ด หรือปี สองพันสี่ นั่นเองนะครับ เป็นตัวไฟฟ้าเปิดแคปได้ นะครับ ก็คันนี้เล่มพร้อมครับ เล่มพร้อมตัวรถถือว่าโอเคเลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ เอาไว้ใช้ในครอบครัวนะครับ เดินทางไกลได้สบายนะครับ ไปหาหมอ ไปเที่ยวอะไรก็โอเคอยู่ครับ เปิดแคปได้เข้าง่ายลงง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาดูตัวรถก่อนครับ ว่าสภาพตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง คันนี้ก็ เคยใส่กันแมลงมาก็จะมีเป็นสติกเกอร์กันรอยนะครับ ก็มีรอยแต้มสีมันร่อนบ้างนะครับ แต่ตัวรถถือว่าโอเค ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนเหมือนเดิมครับ ยางก็โอเคพอใช้ได้ครับ ตัวรถรอบรถก็บางอยู่นะครับ เคยเก็บสีมาบางชิ้นนะครับ คันนี้ เดี๋ยวดูตอบรอบรถก่อนแล้วกันนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่เดิมนะครับ แม็กไลเนอร์ก็เขาใช้งานอยู่ก็มีรอยบ้างนะครับ แต่แต่แต่ก็ยังดีนะครับ ชายท้ายไม่มีผุ ไม่ไม่มีชนแน่นอนครับ นะครับ อันนี้ตัวรถรอบรถบางๆ มีรอยบ้าง เป็นรอยใส่เคยใส่คิ้วมาแล้วถอดนี่ครับ ก็จะเป็นรอย แต่ตัวรถบางนะครับ นี่ครับ freestyle cab เปิดแคปได้ นี่มีรอยบ้าง พาชมด้านในครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ แผงประตูเบาะเป็นลายกำมะหยี่ มีตำหนิบ้างครับ คอนโซลคอนโซลสวยนะครับ เกียร์ภายในรถคันนี้ ที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ รถวิ่งน้อยครับ วิ่งแค่ เก้าหมื่น โล นะครับ เป็นไมล์แท้ นะครับ นี่ครับ เปิดแคปได้ ขึ้นได้สบาย ขึ้นได้ลงง่ายครับ คนแก่ขึ้นได้สบายเลยครับ เดินทางไกลก็โอเคอยู่นะครับ แคปใหญ่อยู่ เป็นตัวกระจกไฟฟ้า เม็ดองเม็ดอาร์คก็เดิมครับ แต่ตัวนี้จะแกะยาก เพราะว่ามันเป็นพลาสติกครอบนะครับ แต่รับรับประกันว่าเดิมครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน นะครับ นะครับ ก็จะมีรอยบ้าง เป็นรอยของอ่าที่เคยใส่คิ้วมา แล้วถอดออก ส่วนมากจะเป็นรอยกันครับ นี่ครับ ภาษีหกสี่ มีนาปีหน้าเลยใช้กันยาวๆ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ อ่า นี่ครับ เป็นล็อกกระจก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับ นะครับ ดูไมค์กันครับ ไม่ก็ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ วิ่งน้อยมาก คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ เล่มพร้อม นี่ครับ สวยๆเลย สภาพยังโอเคอยู่เลยครับ ไฟฟงไฟฟ้าใช้ได้นะครับ นี่ครับ ใช้ได้ปกติ นี่ใช้ได้ปกติ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันครับ ติดง่ายอยู่นะครับ สตาร์ทไม่ยาก เสียงเครื่องก็เพราะ ช่วงช่วงล่างผมขี่มาสักพักแล้วขี่ดีอยู่ ผมเป็นคนไปขับเองเลยครับคันนี้ เคยลูกค้าเคยมีเก็บสีชิ้นนี้มานะครับ เพราะว่าดูจากเมดาเคยแกะมาแล้ว นะครับ แต่ แต่ไม่หนักนะครับ ไม่ถึงซุ้มเลย ซุ้มยังเดิมเหมือนเดิมครับ ยังเดิม นะครับ ฝั่งนี้ไม่เคยแกะนะครับ เดิมเดิม ไม่มีชนหนัก นะครับเมโนเมดอาร์คานหน้าเดิมไม่ได้ไลท์ไม่ได้แกะนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมๆน็อตไม่ได้ขยับ ไม่มีรอยขยับแกะทำสี นะครับ ส่วนเจ้ามาด้าก็ มันจะไม่มีตีตาเยอะเหมือนพวกฟอร์ดนะครับ แล้วก็เรื่องเครื่องยนต์ก็ ไม่มีไอแน่นอนครับ ระบบน้ำ น้ำนิ่งครับ น้ำ น้ำดีๆเลยครับ น้ำปกติ นะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับ ก็หม้อน้ำเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นหมวกใหม่ เป็นอลูมิเนียม ก็จะทนหน่อย นะครับ ไม่เหมือนพลาสติก พลาสติกก็จะแตกกรอบง่าย ซ่อมไม่ได้ครับ ส่วนมากก็จะเปลี่ยนหม้อน้ำหม้อน้ำใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ สิบสอง วาล์วนะครับ ของ Mazda Mazda กับ Ford จะใช้เครื่องตัวเดียวกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เปิดแคปได้ ส่วนราคาผมตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ราคาต่อรองได้นะครับ มาลองขับ ไม่ชอบอันไหนให้เก็บให้ก็ได้นะครับ เล่มพร้อม หารถใช้งานอยู่คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ไม่ขี้เหร่นะครับ รถก็รักษาดีอยู่ในอายุประมาณนี้นะครับ เชสทรงเชสซีดีครับ เดิมๆ พ่นจากโรงงานใต้กระบะก็เดิมๆนะครับ ยางก็พอใช้ได้ก็ ก็โอเคอยู่ครับ ยางอะไรมี นะครับ โอเคครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมพาลองขับครับ เครื่องลงเครื่องเล่นใช้ได้นะครับ เครื่องเล่นใช้ได้อยู่ ภายลงภายในก็สะอาดสะอ้านอยู่ ไฟใช้ได้หมดครับ แอร์เย็น แอร์เย็นใช้งานได้ปกติพัดลมแรงครับ Mazda ไม่น้อยครับคันนี้เอาไปใช้ก็คุ้มๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ประหยัดอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองช่วงล่างกันครับ อัตราเร่งก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับรถที่ไม่มีเทอร์โบ ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ขับดีอยู่ เดี๋ยวเราดูเรื่องการเข้าโค้งบ้างครับ ช่วงช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง นะครับ ตอนนี้ก็เกียร์สี่ เกียร์ดีอยู่ครับ เข้าง่ายอยู่ ก็แป๊บเดียวก็แปดสิบ นี่ครับ เข้าโค้งลองสาดโค้งดูครับ ได้อยู่นะครับ ขนาดผมขับมือเดียวก็ถือว่าโอเคอยู่ อัตราเร่งก็ถือว่าดีอยู่ครับ หารถราคาแสนกว่าบาทไปใช้คันนี้ผมว่าถือว่าโอเคนะครับ ก็ได้เป็น เปิดแคปได้นะครับ ก็จะขึ้นง่ายลงง่าย เอาไว้ใช้ไปหาหมอเดินทางไปเที่ยวบ้าง ก็ก็โอเคครับ ข้ามจังหวัดได้สบาย รถประมาณนี้วิ่งวิ่งวิ่งได้ทั่วไทยเลยครับ ก็ที่เราเอาไปก็ไปเปลี่ยนแค่ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็พอ หรือถ้าราคาได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามสอบถามสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า หรือ ค้นหา ไอ ดี ก็ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ หรือมาดูรถได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาลองขับกันได้ เผื่อชอบนะครับ รถราคาแสนนิดๆ สภาพก็โอเคอยู่นะครับ เป็นรถบ้านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็โทรมาต่อรองกันได้ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ก็ โทรมาถามได้ก่อนมาดูนะครับ นัดได้ นัดมาดูได้ ถ้าเดินทางเลยไม่ต้องมัดจำก็ได้ครับ ถ้าชอบก็ เอาเล่มชุดโอนไปเขียนสัญญาซื้อขายนะครับ รับผิดชอบการโอนทุกคัน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ